โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมาพบกับช่วงรายการแนะนำผลิตภัณฑ์ของช่อง Perfect Car ใน YouTube Channel ของเราแล้วนะครับผมก็พบกับปักผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับผม บอกเลยว่าวันนี้เรียกว่าค่อนข้างเปลี่ยนแนวเหมือนกันนะ ปกติจะเห็นผมมากับพวกรถแบรนด์ เรียกว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วกัน เป็นออกในทางยุ่นๆหน่อยทาง JDM อันนี้เป็นรถสัญชาติอเมริกันครับผมคันนี้ FORD Ranger สัญชาติอเมริกันจากเมืองมิชิแกนมาเลยครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัว ท็อปสุดแล้ว ท็อปสุดแล้วนะในรุ่นของตัว Ranger Wildtrak ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าท็อปกว่านี้อีกนะ ปัจจุบันนี้มีอีกตัวหนึ่งราคาอยู่ที่ 1.69 ล้านครับผมนั่นคือตัว Raptor แต่เราไม่พูดถึงแล้วกัน เรามาพูดถึงของตัว Wildtrak ของเราก่อนแล้วกันครับผมคันนี้ถ้าราคาเปิดขายเนี่ยก็ range ราคาอยู่ประมาณ 900,000 จนถึง 1 ล้านกว่าบาทครับผม คันนี้เป็นตัว 3.2 เป็นเกียร์ออโต้ขับ 4 นะครับผม ถ้าพูดถึงในเกรดรุ่นของรถเกือบทุกแบรนด์ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยแหละ ถ้าไม่นับเจ้าตัว Raptor นะ Raptor นี่ถือว่าหลุดไปไกลเหมือนกัน กระบะประมาณกระบะ1.6 ล้านนี่ต้องเป็นคันที่ 2 คันที่ 3 มาแหละ แต่ถ้าเกิดใครดูคันนี้จะเป็นรถคันแรกผมแนะนำดูได้ อย่างที่เราเห็นกันในกล้องนะคันนี้ก็ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นตกแต่งเรียกว่าเป็นคนแต่งรถเป็นนะ ถ้าในมุมมองของผมเนี่ยคือมันแต่งตามสไตล์ทุกอย่าง เป็นไงเดี๋ยวมาดูกันนะผมมาดูใกล้ๆกันเลย ย้ำนะ คันนี้เป็น Ranger 3.2 4 Wheel Gear Auto เป็นปี 14 นะครับผมที่เห็นของแต่งด้านหน้าเลยก็กระจังหน้า Ford มีมาให้แล้วเป็นโลโก้สีแดง มีแผงกันแมลงข้างหน้าตัวนี้มาให้ครับผมแต่งมาแล้ว แล้วก็ตัวคิ้วข้างหน้าเป็นสีดำเงาครับผมตัดกับตัวบอดี้รถที่เป็นสีขาว ไฟหน้าเดิมสวยๆ ซุ้มล้อโป่งล้ออะไรพวกนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับผม คุณภาพสีผมให้คุณภาพสีอยู่ที่ 90%นะ ก็รถปี 14 6 ปีถามว่าให้กิฟ100%มันก็คงเป็นไปไม่ได้ครับผมอันนี้ผมพูดตรงๆกันเลยนะ ตามความจริงใจกันเลย ก็แต่บอกเลยว่ามันก็ยังสีดูดีกว่ารถหลายๆ คันเยอะมากครับผมสีให้ 90%นี่แทบไม่เสียไปเลยอ่ะอันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานเนาะอันนี้ยังไม่ได้ขัดเคลือบสียังไม่ได้มีอะไรมาให้เลย คือพี่เขาเข้ามา turn ปุ๊บผมก็จับปั้งมาจ่าย YouTube ไปเลยครับผมแม็ก ถึงบอกว่าเจ้าของเก่าอ่ะแต่งรถเป็น คันนี้เป็นแม็ก20 แล้วนะครับผม ยาง 275 55 20 ครับ ซีรีส์ยางสวยแม็กสวยซีรีส์ยางสวยแล้วให้กล้องมาดูนี่นิดนึง อันนี้มานี่เข้ามาดู ที่ผมบอกว่าแต่งรถเป็นคืออย่างเงี้ยเขาจัดทรงรถอะล้อจัดมาได้สวยมากเนี่ยเห็นไหมไม่ติดซุ้มล้อนะ รัศมีการเลี้ยวอะไรพวกเนี้ยไม่ติดซุ้มล้อแต่ล้อจัดมาเป็นล้อ20ขอบสวยๆเลยยางเป็นยางปีใหม่นะครับผมซื้อไปใช้ได้ใช้งานได้อีกนานๆเลยอ่ะคันนี้พวก คืออย่างงี้พวกคนขับรถต่างประเทศอ่ะตอนซื้อรถอ่ะเขาจะไม่ชอบวอนส่วนลดหรือว่าจะไม่ชอบวอนเรื่องดอกเบี้ยอะไรพวกนี้มากเขาจะวอนเนี่ยพวกอ c เซสซอรี่พวกเนี้ยพวกที่เป็นของแต่งมาให้จากทางโรงงานเลยอ่ะ อันนี้ให้ดูก่อนโลโก้ 3.2 รถ 3.2 ที่ผมเคยเห็นและเคยขับนะก็อย่างเนี้ยมี Ranger มี Everest แล้วก็มีตัว Trailblazer ใครเคยขับรถเครื่อง 3,000 บอกเลยว่ามันมากเลยจะไม่อยากกลับไปขับรถเครื่องเล็กเลยครับผม อันนี้ตัวครอบกระจกมองข้างเป็นสีเทานะครับผมมีไฟเลี้ยวครอบกระจกมองข้างเอาไว้ลดการเกิดอุบัติเหตุเวลาขับขี่ช่วยได้เยอะจริงๆ โลโก้ครับโลโก้ Wildtrak บ่งบอกเลยว่าฉัน Wildtrak นะฉันไม่ใช่ XLT นะฉันนี่สูงกว่านะ มีชายบันไดข้างพร้อม rack หลังคามาให้แล้วก็พร้อมกับกันศาสตร์มาให้ครับผมบอกเลยว่าของพวกนี้ไม่ใช่ของที่ติดสวยงามใช้งานได้แน่นอนรับน้ำหนักได้แน่นอนเชื่อไหม เอาเชื่อเชื่อเหรอเชื่อง่ายจังไม่เชื่อต้องเชื่อต้องไม่เชื่อต้องโชว์ก่อนอ่ะอย่างตัวผมเนี่ยน้ำหนักเป็นร้อยเนี่ยชายบันไดข้างก็รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะครับผมไว้เวลามันทุกของหรือว่ารับน้ำหนักจริงๆอ่ะมันใช้ได้จริงๆมันไม่ใช่ของพวกซัพพลายเออร์ที่มาติดมือเปิดประตู เอ้าไม่รถล็อกอ่ะคุณ รถล็อก กุญแจอยู่ไหน อันนี้ก็บอกเลยว่าถ่ายกันแบบ real ๆจริงๆเลยนะครับผมให้เห็นกันจริงๆเลยยางกันกระแทกขอบประตูข้างก็มีมาให้นะ แผงประตูให้อารมณ์เหมือนเอเวอเรสต์เลยครับผมเพราะผมชอบนั่งอยู่ในเอเวอเรสต์ชอบอยู่กับมันอยู่แล้ว ประตูข้างไม่เคยทำสีมาครับผมสีเดิมๆตัวกันเลยอยู่ครบ น็อตเรียกว่าน็อตไม่ได้ถอดไม่ได้อะไรเลยเป็นรถเดิมๆสวยๆมีตัว scuff plate ให้ scuff plate ไว้กันรอยขึ้นเวลาขึ้นรถอะไรอย่างนี้ ฟิล์ม 3M นะไม่ฟิล์ม no name นะจ๊ะไม่ไฮคูไม่ลามิน่าไม่ฟิล์มแบบป๋องแปงอ่ะผมใช้คำพูดอย่างนั้นละกันเป็นฟิล์มเกรดดีฟิล์ม 3M นะ ดูจากความเข้มแล้ว ข้าง 80 หน้า 60 คุณภาพฟิล์มอยู่ผมให้อยู่ 99% คุณภาพฟิล์มยังโอเคอยู่นะ ด้านหลังก็มี sport bar มาให้ครับผม จะบอกตรงว่า รถคันนี้ไม่รู้อ c เซสซอรี่พวกนี้จะเยอะไปไหน ของแต่งเยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นเนี่ยที่ปิดฝาถังน้ำมันตัวชุดแต่งตรงนี้ โอ้เยอะจริงๆ sport bar มาให้โลโก้ 4x4 คิ้วไฟท้าย แล้วก็ตัวหลังคา pop-up ด้านหลัง โอ้ไม่รู้ว่าเยอะเยอะไปไหนนะคันนี้ให้เยอะของทุกอย่างให้อย่างนี้เลยไม่มีตัดออกครับผม ทะเบียนสุราษฎร์สวยๆถ้าจะให้ผมโอนไปกรุงเทพให้ผมโอนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ จดเข้ากรุงเทพจัดให้ฟรีเลยครับผมแล้วก็อันนี้เป็นตัวหูลากด้านหลัง ถ้าใครเคยเห็นพวกรถยุโรปรถอเมริกันอ่ะมันจะแต่งประมาณนี้สไตล์จะมาอย่างนี้เลยเขาจะเน้นแบบลุยๆดุๆแบบหนักแน่นอย่างนี้เลย เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ตัวกันชนท้ายแท้โรงงานตัดกับเป็นสีดำเงานะจะไม่ใช่เป็นพวกสีเทาอะไรพวกนี้ เอาจริงๆอยากให้ดูภายนอกก่อนจริงๆรถไม่มีรอยขนแมวไว้นะ รถไม่มีรอยเลยอ่ะเป็นรถเรียกว่าแต่งคนแต่งเป็นอ่ะใครซื้อไปขับอย่างเดียวใช้อย่างเดียวบอกเลยว่า โอเคมากเฟี้ยวมากแม็กสวยล้อสวยยางสวยทุกอย่าง เขาทำเป็นลงตัวหมดโอเคอันนี้ดูภายนอกก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าเป็นไงกันบ้างครับผม โอเคครับอันนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ในรถตัว Ranger Wildtrak ตัว 2014 ออโต้ขับ 4 เป็นไงชื่อรุ่นยาวไหม ชื่อรุ่นยาวนิดนึงครับผมบอกเลยว่าออปชันข้างในก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเลยครับผมบอกเลยว่าออปชันทุกอย่างครบเครื่องกันเลยแหละ แล้วก็ทุกอย่างนะ รถยุโรปดีๆอ่ะมันเป็นรถอเมริกันรถยุโรปพันดีเลยครับผมมือเปิดประตูเนี่ยครับผมปุ่มล็อกปุ่มปลดล็อกไม่มีเลยนะครับผมเป็นมือปุ่มเปิดธรรมดาผมส่วนตัวผมชอบนะผมชอบคือมันไม่เกะกะแผงประตูมันดูเรียบๆดีอ่ะมันดูโทนและสบายตาเพราะปกติเวลาผมขับรถผมชอบขับมือเดียวแล้วก็พิงแล้วก็มองอะไรอย่างนี้ไปตัวปุ่มเรียกว่าสวิตช์กระจกมีมาให้ครบนะครับผมด้านขวามือ multifunction พวงมาลัยเป็น cruise control มาให้ส่วนทางด้านซ้ายเป็นปุ่ม multifunction ไว้ปรับเล่นตรงเครื่องเสียงก็สไตล์ทั่วไป ของรถทั่วไปต้องใช้คำนี้แล้วกันกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแต่เบาะอันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมสามารถปรับขึ้นลงด้วยตัวสวิตช์ไฟฟ้าปรับเอนหน้าเอนหลังก็ไฟฟ้าเหมือนกัน สัมผัสที่ผมนั่งอยู่อารมณ์ในการขับเนี่ยอารมณ์ในการขับคล้ายๆขับเอเวอเรสต์ คล้ายๆขับเอเวอเรสต์เลยเหมือนเอเวอเรสต์มากๆเลยแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคือยังมีความลุยความแกร่งถ้าเอเวอเรสต์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสไตล์หรูออกเป็นแนว Luxury เป็น SUV ไปเลยแต่อันนี้มันเป็นด้วยความที่ว่ามันเป็นกระบะมันมีความเป็น Ranger นะ มันก็หน้าจอเดินไมล์ยังให้ความเป็น Ranger อยู่ครับผมแต่ว่ายังดูสวยดูหรูเลยแหละ แล้วก็ดู ขับเรื่องการขับขี่ไม่ต้องห่วงมันมากไงเครื่อง 3.2 แล้วขับ 4 ด้วยนะ แล้วก็เนี่ยครับผมอ่ะไหนๆพูดถึงเรื่องเกียร์ก่อนเลยแล้วกันเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมสามารถเลือกปรับเป็น manual mode ได้สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์จากตรงมือได้เผื่อต้องการอัตราการเร่งหรือว่าต้องการการแซงบอกเลยว่าตัว Ford ทำได้ไม่น้อยหน้าใครเลยครับผม สัมผัสก็นุ่มสบายนะเจมส์เอาจริงๆผมชอบนะรถที่เป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้ามาเนี่ย บอกเลยว่าชอบชอบชอบมาก คุณภาพตัวเบาะนะครับผมเต็ม 100%ผมให้อยู่ที่ 90%นะ ก็มีร่องรอยตามการใช้งานบ้าง แต่ตะเข็บได้ไม่มีปริเบาะไม่มีแตกครับผมทุกอย่างครบอยู่ในเรียกว่าสภาพเดิมๆเลยนะ ตัวรถเป็นเบาะหนังทั้งด้านหน้าและทั้งด้านหลังเลยครับผม ให้อารมณ์ความนุ่มความหรูความสบายนะ ส่วนคอนโซลด้านกลางเนี่ยครับผมคอนโซลด้านกลางอย่างแรกเลยเราเห็นสะดุดตากันแน่นอนเลย ตัวนี้คือ navigation เห็นไหมเนี่ยเราอยู่บางนาราซานโรดเนี่ยครับผมมี navigation บ่งบอกสถานที่ทิศทางที่จะไปได้หมดเลยครับผม ตัว front DVD ตัวนี้จะสามารถเล่น DVD ก็ได้นะครับผมจะรับสายวางสายก็ได้ MP3 ก็ได้ จะเสียบตัว iPod ตัว AUX สามารถเสียบได้หมดเลยนะ และรวมถึงอันนี้สวิตช์ควบคุมตรงกลาง ผมใช้คำว่าสวิตช์ควบคุมนะครับผมพอมันควบคุมทุกอย่างเลยเนี่ย ไม่ว่าตั้งแต่เนี่ย ล็อกรถปลดล็อกรถ อันนี้ควบคุมเรื่องเพลง อันนี้ควบคุมเรื่องในส่วนของ ตัวโทรศัพท์ครับผมไม่ต้องมานั่งจิ้มเรียกว่าไม่ต้องยกมือถือมาจิ้มก็ได้ สามารถกดเบอร์ตรงนี้แล้วก็โทรออกได้เลยนะครับผม Airbag มีมาให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้ารวมถึงเสา B ด้านข้างอันนี้มีมาให้ครบหมดเลยแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเป็นแอร์ออโต้ไม่ต้องมาคอยปรับบิดบิดอะไรพวกนี้บอกเลยว่าน่าใช้น่าใช้จริงๆคำนี้เป็นรถที่ลุยน่าใช้ เอ้ยไปไหนอะคุณดูนี่ก่อน อ่ะอันนี้ก็เป็นเรียกว่า Shift on the fly ใน บางศัพท์ที่เขาเรียกกัน ผมชอบผมส่วนมากผมชอบเรียกคันนี้ Shift on the fly ก็คือว่าปุ่มสวิตช์ในการปรับเลือกโหมดขับขี่ ให้เลือกอยู่อันนี้เป็น 2 ล้อไหมขับเคลื่อน 2 ล้อก็ขับหลัง ถ้าเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยครับผมเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นแบบ full ไอ้โทษครับเป็นแบบ part time อ่ะอันนี้ก็จะ สมมติว่าขับ 2 อยู่จะเปลี่ยนเป็นขับ 4 เนี่ยสามารถบิดมาได้เลยความเร็วไม่เกิน100ถ้าเกิดใครจะปรับเปลี่ยนเป็น four low เนี่ยครับผมแต่อันนี้รถต้องจอดและเข้าเกียร์ว่างนะครับผมต้องจอดและเข้าเกียร์ว่างโหมด four low ไว้สำหรับลุยพื้นที่ที่มันวิบากหรือว่ากันดารจริงๆ ถ้าเรื่องกระบะสายพันธุ์แกร่งผมบอกเลยว่า ไม่น้อยหน้าใครเลยคันนี้โหดมาก แล้วก็มีระบบควบคุมการทรงตัวมาให้ครับผมเวลารถลื่นเสียหลักอะไรพวกนี้รถจะคอยประคองกลับเข้ามาให้อยู่ในเลนได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นโหมด diff lock diff lock กับระบบช่วยลงทางลาดชันครับผม 2 ตัวนี้นะ มันระบบ 2 อันเนี้ยจะมาได้เฉพาะต้องเป็นรถที่มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเท่านั้น ถ้าไม่ใช่ขับ 4 ไม่มีให้แน่นอน ต้องเปิดขับ 4 ครับผม สมมุติว่าจะลงจากดอย ลงจากเขาลงจากทางชันเนี่ย ยกเท้าออกจากเบรกจากคันเร่งได้เลย รถจะคอยหน่วงความเร็วไว้ให้เราไม่เกิน 8 กิโลเมตร ส่วนมากจะอยู่ประมาณนี้จะอยู่ประมาณ 8-10 คือเรียกว่ารถจะคอยหน่วงให้อ่ะคุณไม่ต้องไปเหยียบเบรก คุณไม่ต้องไปทดเกียร์ ไม่งั้นเกียร์คุณพัง ไม่งั้นคุณเลียเบรกไม่เป็น คุณเหยียบคุณปล่อยไม่เป็น จังหวะไม่ได้เบรกคุณไหม้รถคันนี้มีระบบนี้มาเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดอย่างที่ผมได้พูดไปครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่า ขอดูหัวใจกันหน่อยว่าเครื่อง 3.2 เนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ก่อนไปเดี๋ยวลองแตะเอาเบาให้ดูรอบเครื่องเขาหน่อย ดูนะครับผมคือผมชอบรถ 3.2 จริงๆอะรอบมันมาตามเท้าอะ บอกเลยว่าอัตราการเร่งดีดีจริงๆ ใครไม่เคยขับ ลอง ถ้าลองแล้วคุณจะติดใจเลยจริงๆป่ะไปดูกันดีกว่า โอเคครับ อันนี้ผมก็อยู่หน้าห้องเครื่องแล้วนะ ห้องเครื่องบอกเลยว่ารถทุกคัน Perfect Car ดูแล้ว ถ้ามีชนหนักถึงโครงสร้างหลัก มีพลิกคว่ำมีน้ำท่วม มานั่งอยู่ที่นี่ไม่ได้ มานอนมาจอดอยู่ที่นี่ไม่ได้แน่นอนครับผม คานเดิมสวยครบทุกอย่าง คานหน้า คานข้าง สวยๆ ไม่มีชนหนัก ตัวเครื่องเต็มร้อยผมถ้าเรื่องเครื่องอย่างเดียวร้อยผมก็ให้ร้อยนะ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเลย สีในห้องเครื่องสีก็สีฝากระโปรงเดิมๆน็อตด้านข้างไม่มีรอยไขเหลี่ยมคมๆครบทุกอย่างนะ ละของเหลวไม่ว่าจะเป็นในน้ำหม้อน้ำหรือว่าในน้ำมัน power อยู่ครบทุกอย่าง ABS ครบไม่มีเรียกว่าไม่มีอะไรลกไม่มีอะไรรวนเลยนะ ระบบแอร์ยังโอเคอยู่ดีครบทุกอย่างครับผม บอกเลยว่าข้อดีของเครื่อง 3.2 เนี่ยแรงม้ามันเยอะ บอกเลยว่ามานิดเดียวแตะนิดเดียวมาเหยียบกันมันสะใจแน่นอนครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยวไปดูสินสอดกันดีกว่า สินสอดคันนี้ราคาดีเท่าไหร่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันเจ้า Ford Ranger Wildtrak 3.2 ปี 2014 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้นะ ของที่จะได้แผงกันแมลงข้างหน้า ล้อแม็กครับผมยางด้วยทั้งหมดเป็นขอบ 20 ทุกอย่างครบหมดแล้วมือคิ้วมือเปิดโทษครับ เรียกว่ากันรอยมือเปิดประตู ตัว ซุ้มล้อด้านข้างหลังคาทางด้านกายทุกอย่างคุณได้ครบจบไม่ต้องไปทำต่อเลย เรียกว่าซื้อไปขับหล่อๆเลย คันนี้ราคาอยู่ที่ 557,000 บาทนะครับผมย้ำนะครับผมอยู่ที่ 557,000 บาทนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเรามีโปรโมชั่น top up ให้ด้วยของเราในตอนนี้นะ ลูกค้าวางเงินจองเท่าไหร่ได้เงินจองคืนกับโทษครับได้ส่วนลดคืนกลับไปเท่านั้น เงินจองอ่ะได้คืนอยู่แล้ว โอเคครับผมสมมติว่าลูกค้าวางส่วนลดโทษครับสมมติว่าลูกค้าวางเงินจอง 20,000 บาทนะ ลูกค้าได้ส่วนลดคืนมาอีก 20,000 บาท รวมเป็น 40,000 บาทเลยครับผมแล้วก็โปรโมชั่นทุกอย่างเราไม่มีตัดออกเลย ไม่ว่าจะเป็นการ warranty ให้เครื่องเกียร์กล่องนานสูงสุดปีหนึ่งบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง เรามีให้ครับผมทั่วประเทศนานปีหนึ่งขัดเคลือบสี เก็บสีให้ใหม่ให้เนียนๆออกไปสภาพนางฟ้าเลยขับไปหล่อดูดีแน่นอน แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายไส้กรองพวกนี้เราเปลี่ยนให้ฟรีนะครับผมเราไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยนะ ใครอยากดูโปรออกรถ 100 บาทดูได้นะ มีอยู่ ใครอยากดู top up ได้ส่วนลดเยอะๆ คุ้มๆ ดูได้มีอยู่ rate ดอกเบี้ยพิเศษยังมีอยู่ครับผม บอกเลยว่าครบของเรา เอาจริง ๆ เราขายรถปนกับความจริงใจนะ เราขายคู่กันเราจริงๆมันไม่ได้ปนหรอก คือเรื่องราคาผมบอกเลยไอ้559,000 บาทเนี่ยมันไม่ได้แพงกว่าชาวบ้านเขาเลยครับผมแล้วถูกกว่าชาวบ้านเขาด้วยซ้ำแต่ว่าที่คนจะได้จาก Perfect Car ของเราเนี่ย มันคือการซื้อรถไปนะจบไม่มีปัญหาในเรื่องของการใช้งานใด ๆ เลยทั้งสิ้น ไม่งั้นเราไม่กล้ารับประกันอย่างนี้หรอกครับผม การรับประกันเรากล้ารับประกันขนาดนี้แสดงว่าของเราต้องดีจริง ๆ ของไม่ดีจริง ๆ เราไม่อยู่มาได้10 ปี แล้วเราไม่กล้าพูดอย่างนี้แน่นอนครับผม ส่วนเรื่องไฟแนนซ์นะ อย่างลูกค้าผมอ่ะดู Fortuner ไปเนี่ยค้าขายออกรถ 100 บาทก็ออกรถได้ Ranger คันนี้บอกเลยออกได้สบายเลยดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้ด้วยนะครับผม ถ้ายังไงใครสนใจมาดูรถได้ที่ซอยราซาน 87 หรือว่าโทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ก็ได้ครับผม ย้ำ 559 ออกรถ 100 ได้รถอย่างนี้ไปเลย ผ่อนเบาสบายแน่นอนมีเรทดอกเบี้ยพิเศษ หมดเวลาแล้ว คลิปหน้าพบกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วย ไม่ Subscribe ถ้ามาถึงหมดโปรพิเศษนะ <laughs> โอเคยังไงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ